เออเราอยากมีความรักแบบเนี้ยเออวูล์ฟเวอรีนอะ มันทำให้ผมแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้อะมันทำให้ผมแบบเชี่ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ
I saw your picture in the paper. The one with you in the house, and I just wanted to come and see if you were okay.
The Notebook เนี่ยเป็นหนังรักที่ผมชอบมากๆเรื่องหนึ่งในชีวิตเลยที่ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเรามาดูเรามาดูตอนเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยความรักมันจะสวยงามขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่สุดท้ายแล้วตอนที่เรายังเด็กกว่านี้พอเราได้ดูเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากมีความรักแบบเนี้ยเราอยากมีใครสักคนหนึ่งที่เราทำให้เขาด้วยความรักผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่สวยงามดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ตราตรึงใจเหมือนกันในในในชีวิตของผมมันน่าจะเป็น mood มากกว่าพี่หมายถึงว่าเราเห็นการเติบโตของตัวละครทั้งสองคนความรักของทั้งสองคนที่เริ่มจีบกันแรกๆจนถึงแบบจนถึงตอนแก่เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วแต่ว่ายังมีคนที่จำเราได้อยู่ในในในช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเขาอะไรเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะ
So what are you proposing?
It's simple. Kill the Batman.
อันนี้ผมชอบเพราะว่าผมชอบโจ๊กเกอร์ครับรวมถึงตัวผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนด้วยแล้วผมรู้สึกว่ามันมันเป็น way การแสดงที่เราชอบหมายถึงว่าเราเซอร์ไพรส์กับการเป็นโจ๊กเกอร์แบบนี้ดีกว่าคือเรารู้สึกว่าโจ๊กเกอร์ตัวนี้มันมันดูจริงอ่ะมันดูเป็นคนมากๆที่เขาอาจจะเจอเรื่องราวมาจนทำให้เขากลายมาเป็นตัวร้ายในเรื่องแบทแมนเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกชอบเขามากๆมันกลายเป็นหนังเรื่องแรกที่เราชอบตัวร้ายมากกว่าตัวเอก The Prestige ก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งได้กลับมาดูเร็วๆนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบการเล่าเรื่องของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องนี้เพราะว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาเลยมันจะมีสองตัวละครเนาะที่เป็นเอ่อใครนะเป็นคริสเตียนเบลไหมใช่ใช่ปะวะเอ่อวูล์ฟเวอรีนอะ เออฮิวจ์แจ็คแมนสองคนนี้เหมือนแบบเขาเติบโตมาด้วยกันแล้วเขาก็พยายามที่จะเป็นที่หนึ่งในในนักมายากลอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกว่าผมชอบการสู้กันระหว่างสองคนอ่ะมันแบบมันไม่มีใครยอมใครแล้วแต่ละคนมันก็มี trick ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันรู้นะว่าตัวเองมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงแล้วเขาก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อกลบจุดด้อยของเขาแล้วก็พยายามที่จะ push จุดเด่นของเขาขึ้นมาในการเชือดเฉือนกันในการต้องการเป็นที่หนึ่งมันมันดีอะแล้วก็รวมถึงการกำกับสไตล์โนแลนก็เลยทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ทุกตอน
He had a plan.
Fight Club นี่ก็ชอบเพราะความมันเลยมันด้วยแล้วก็มันเป็นหนังที่ทำให้เราเหมือนมองย้อนกลับมาที่ตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วคนเรามันมีความคิดที่ตีกันอยู่เรื่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็ในมุมนึงมันอาจจะทำให้เราคือหนังทุกคนน่าจะเคยดูแล้วเนาะ Fight Club แบบว่าแบบมันจะมีสองตัวละครที่ตัวหนึ่งจะแบบคอยเป็นแบบแกนนำเป็นผู้นำแต่อีกคนนึงก็จะคอยไอ้แบทแบทที่แบทพิตเล่นน่ะก็จะเป็นแนวแบบว่าเดือดหน่อยผู้นำแต่สุดท้ายแล้วสองคนนี้คือคนคนเดียวกันมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบในเรื่องที่เขาสามารถเอาสิ่งเนี้ยที่มันอยู่ในตัวคนเราทุกคนอ่ะมาแยกออกมาเป็นภาพยนตร์ได้ Blue Valentine เนี่ยผมเลือกมาเพราะว่ามันเป็นความรักที่ดูจบแล้วเรารู้สึก อึกอะพอเราดูเรื่องนี้จบแล้วมันแบบมันหดหู่อะมันกว่าผมจะถอดเรื่องนี้ออกจาก <laughs> ความรู้สึกได้ก็แบบใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะมันกินใจอะมันมันมันทำให้เรารู้สึกตามรู้สึกเหมือนมีประสบการณ์ร่วมกับเขาด้วย